ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นพระอรหันตสัพพัญญูตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองพระองค์นั้นด้วยเสียงก้าวน้อมคารวะพระขอโอกาสแจกจากท่าน พระมหาอาจารย์เศรษฐคุณกุลเชษโถพร้อมด้วยพระอาจารย์สุรชัย ด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง เจริญพรเจริญธรรมนำสุขไปยังญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน เมื่อสาธุแล้วก็เอามือวางที่ตักพิทักษ์กายใจ มือนี่มาหลายรอบเห็นหลายรอบแล้วคุณยายฝากการบ้านไว้จำได้บ่บุ ผู้ใดลืมแล้วก็มีอืม จำได้ก็สิมีอยู่ สิมาสิมาทบทวนการบ้านฝากไว้แล้วอืม ฝากได้ไว้คุณยายจำได้ไป จำบ่ได้ เพราะว่ามารอบหนึ่งเคยฝากไว้ว่าสิมาทวงว่าสิมาถาม คิดว่าจะบอกว่าสิจำได้บ่คุณยายเนาะ <laughs> คือ เจริญสติปัฏฐานสี่ที่ฝากคุณยายไว้ สติปัฏฐานสี่เป็นการเจริญ จากสมถะถึงวิปัสสนาในในในสติปัฏฐานสี่เฮ็ดให้สมบูรณ์ สติปัฏฐานสี่สมบูรณ์ แล้วก็ เป็นครบรอบมันเลยขันสติปัฏฐานสี่ขันเฮาเฮ็ดสมบูรณ์แต่ฝากไว้สี่ข้อมันมีอยู่สิบหก สิบหกขัน ฝากไว้สี่ขัน บ่แน่ว่า สงสัยสิจำบ่ได้หั่นล่ะแต่พระเจ้าสิคอยทบทวนไป เริ่มจากนี่ล่ะหายใจสติปัฏฐานคือให้มีสติ ในลมหายใจ เพิ่นบอกว่าการเจริญสติปัฏฐานนี้ หาที่สงบหา ที่สงบที่สัปปายะในการที่จะเรื่องสติปัฏฐานสี่ หามองได้แล้วสงบ เรียนว่างโค่นไม้ถึงเฮาอยู่จังซี่เฮาอยู่ร่วมกันทุกว่าทุกคนร่วมกัน สิได้ดึงกันว่าไงภาษาว่าผู้ที่ผู้ที่ อ่าชำนาญแล้วผู้ที่บ่ได้ชำนาญก็สิได้เบิ่งเป็นตัวอย่างสิได้เอาเป็นตัวอย่างเพราะฉะนั้นมื้อนี้สิเริ่มจะเริ่มอานาปานสติขั้นแรกก่อนอื่น เฮาได้มองสงบแล้วคือบ่มีเสียงรบกวนทุกคน ให้เกียรติซึ่งกันและกันให้ความเคารพซึ่งกันและกันในความสงบ อ่าบ่ส่งเสียงรบกวนกัน ก่อนอื่น คือ คู่ขาเข้ามาเพิ่นว่าคือนั่งนั่งอันใดที่เฮาสามารถนั่งถนัดนั่งได้แล้วบ่บ่โยกเยกนั่งแล้วว่าเจ้าของมั่นคงล่ะ พระพุทธเจ้าสิแนะนำก่อนอื่นคือพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าถนัดถนัด คัตตมาสมาธิ ขาขวาทับขาซ้าย ผู้หญิงก็บ่เป็นหยังอืมบางทีนั่งอ่าพับเพียบก็ได้คุณยายนั่งเก้าอี้ก็ได้ แล้วก็หาที่นั่งม้วนขาเข้ามาตั้งตัวให้ตรง คือบ่ให้งอบ่ให้เอียง ตัวเฮาให้ตรงเออ คันเมื่องอเข้ามายามใดมันสิค่อยไปเรื่อยไปเรื่อยมันสิบ่รู้สึกตัวเลยไงหลับหลับไปเรื่อย เจ้าของหลับว่าเจ้าของในสมาธิบ่ได้บางคนก็ให้ตั้งตัวให้ตรง ให้มีสติ เออตั้งตัวให้ตรงดำรงสติให้มั่น คือให้มีสติเพิ่นสิหลับตาก็ได้มืนตาก็ได้ คุณยายนั่งเก้าอี้ให้มีสติเออนั่งตัวตรงยืดตัวตรง อืมแล้วก็ เบิ่งมีสติตั้งตัวให้ตรงดำรงสติให้มั่น ขั้นแรกคือหายใจเข้ายาว หลับตาก็ได้มันสิมืนตาก็ได้แล้วแต่ผู้ถนัดแล้วแต่ผู้ฝึกมา เฮาฝึกขั้นต้นก็ค่อยๆค่อยๆค่อยๆหลับตาลงก็ได้ ค่อยๆหลับตาลงค่อยๆหลับตาลง หายใจเข้ายาวก็รู้ ลองหายใจเข้ายาว หายใจเข้ายาวๆลึกๆคุณยาย จะมีความรู้สึกไหนเฮาก็เบิ่งสังเกตหายใจออกยาวก็รู้ ปล่อยใจออกหายใจออกยาวๆก็รู้ หายใจเข้ายาวก็รู้ หายใจออกยาวก็รู้เฮาสังเกตเบิ่งเบิ่งลมเฮา เฮาสิบ่เอาสติเฮาไปจับแต่อื่นเฮาสิจับอยู่ที่ลมเฮา เรื่อยๆเรื่อยๆ ไปพ่อพระเจ้า ให้สัญญาณเพราะตอนนี้เป็นการฝึกอยู่ก็คือว่าสิเอาจากห้านาทีสามนาทีแล้วก็สิเปลี่ยนมาขั้นต่อไปเราจะเริ่มหายใจเข้ายาวไปมาแล้วเวลาสิเปลี่ยนมาเป็นหายใจสั้นพระเจ้าสิบอกอีกทีนึงหายใจเข้ายาวแล้วเบิ่งลม เฮาบ่ส่ง จิตที่ว่าที่อาจารย์มหาเพิ่นว่าบ่ส่งออกไปข้างนอกเบิ่งที่ลมเนี่ยลมหายใจเข้ายาว ลมหายใจออกยาวสิผู้ใดสิพุทโธก็ได้เพื่อสิบ่ให้มันลืม ในลม บางคนว่าสิ เข้าไปพิจารณากายสังขารก็คือ เบิ่งเฮาหายใจเข้ายาว มีความรู้สึกจั่งใด เอาสูดลมหายใจเข้าไปยาวคือจั่งมันลูกโป่งนี่เฮาอัดลงไปแน่นหัวตอนเฮาหายใจเข้ายาวลอง พิจารณาเบิ่งดู ออกซิเจนลมเย็นเข้าไปอัดเข้าไป หายใจออกมายาวๆคือจั่งเฮา ขึ้นเป็นไอร้อนออกมาเป็นความร้อนที่ผ่านที่บาง ระหว่างดังเฮานี่มันจะเป็นไออุ่นออกมาเฮาพิจารณา เป็นจั่งซั้นบ่อืม หายใจเข้ายาวปึ๊บอัดเข้าไปมันเป็นอัดเข้าไปจั่ง อัดลูกโป่งนี่อัดแน่นเข้าไปในหัวเฮา ปล่อยออกมาคือปล่อยลมออกมาเป็นลมไอร้อนออกมา ผ่านจมูกเฮาเฮานึกสึกซั้นบ่ เอาพิจารณาเบิ่งพิจารณากายสังขาร พิจารณาหายใจเข้ายาวแล้วพิจารณาหายใจเข้ายาวพิจารณาหายใจเข้าสั้นเป็นจั่งใดมันเข้าน้อยมันบ่พอมันอึดอัดปล่อยสั้นก็มันบ่อึดอัด เฮ็ดให้อึดอัดหายใจเข้าสั้นมัน หายใจออกสั้นก็อึดอัดคือจั่งมันบ่พอน่ะ คือจังมันสิ คือจังคนสิไห้คือคนสะอื้นนะมันบ่บ่พอ ออกซิเจนอากาศมาพอเฮาเห็นว่ามันเฮ็ดให้เฮากระตุก หายใจเข้าสั้นหายใจออกสั้น เฮาพิจารณา แม่นจั่งซั้นบ่ เฮ็ดให้เฮาเมื่อยเพราะว่า เฮา การหายใจเข้าสั้นอากาศเข้าบ่พอออกซิเจนบ่พอหายใจออกน้อยมันเฮ็ดให้เฮาเมื่อยเฮ็ดให้เฮาเฮ็ดให้กระตุกแม่นบ่พิจารณาเบิ่ง บัดนี้ตามเบิ่งลมบัดนี้เฮาลมเฮาสูบเข้าไปผ่านโพรงจมูกแม่นบ่ เข้ามาโพรงจมูกเข้ามา ลำคอ เข้ามาหน้าอกเข้ามา ปอดออกจากปอดออกมาผ่านหน้าอกผ่านลำคอ ผ่าน เขาว่าหม้องปลายดังปลายจมูกเขานี่ นี่เป็นไออุ่นผ่านมาเฮาเบิ่งดูเฮาเฮาเห็นบ่ สูบเข้าไปปุ๊บ เข้าโพรงจมูกเข้าไปเข้าลำคอ เข้าหน้าอกเข้าฮอดปอดออกจากปอดออกมาหน้าอก ออกลำคอออกมาผ่านซ่านดังว่ากันเฮาเอิ้น มันแม่นซั่นบ่เบิ่งดู เฮาทันบ่พิจารณา สูดหายใจเข้าโพรงจมูกเข้าลำคอมาหน้าอก ผ่าน ปอดออกมาหน้าอก หายใจออก หายใจเข้าโพรงจมูกออกมาลำคอหน้าอก ปอด หายใจออก มันคือเวียนไปอยู่ให้คือให้เฮาให้ทัน แต่ว่ามันไวแต่ว่าให้เฮามีสติมัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โพรงจมูกลำคอหน้าอกปอดออกปึ๊บปึ๊บปึ๊บ หน้าอกลำคอ มาอ่าซ่านจมูกซ่านดังเฮา ลองพิจารณาดู บางคนก็ถึงลมละเอียดละเอียดเพราะเพราะว่า อันนี้มันต้องใช้ความชำนาญอันนี้คือขั้นในการที่ เฮาสิเบิ่งเอาเบิ่งลมไปก่อนเรื่อยๆผู้ใดสิได้ได้ส่ำใดแล้วก็สิถาม ให้หายใจมาให้มันปกติ ปกติเบิ่งเข้าเบิ่งออกเบิ่งเข้าเบิ่งออกปกติคอยเบิ่งเบิ่งไปเรื่อยสังเกตไป สังเกตไปเรื่อยเบิ่งไปเรื่อยเบิ่งเบิ่งไปเบิ่งไปเบิ่งไป เพราะว่าลมมันละเอียดละเอียดละเอียดลงไปเรื่อยละเอียดลงไปเรื่อยได้ไปล่าแล้วก็สิ แล้วก็สิถามเบิ่งผู้ใดสิ แบบใดความรู้สึกแบบใดจั่งใด เบิ่งลมไปเรื่อยๆ เฮาออกไปข้างนอกสิมันสิบ่ทันเนี่ยคันเฮาคิดไปทางอื่นมันสิ โอ๊ยมันสิปล่อยไปเลยนะแต่ให้คือให้เฮาทันลมคือเฮามีสติอยู่กับลมมันก็คือเมื่อสติอยู่กับลมแล้วมันก็สิต่อไปคือหามาหายใจปกติแต่ว่าออกมาแม้มันสิหยาบอยู่ ในเมื่อมันหยาบแล้วมันสิ แล้วมาปกติแล้วปกติค่อยสิละเอียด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 เบิ่งความละเอียดไปเรื่อยบางคนนี่ใช้เวลาโดน บางคนอาจสิบ่โดนปุ๊บนี่ ทำได้สมาธิได้ง่าย แต่ว่าสำคัญว่าให้เฮาฮู้ทันคันเฮาหลงลมไปปุ๊บจักลมไปไสบ่ฮู้ล่ะมันมันส่งสิเข้าท่าหลับคอเอียงไปก็มีกัน <laughs> เออก็บ่ได้ว่ากันเพราะเฮาคันเฮาต้องหัดดูๆฝึกดูๆอันนี้เป็นสิ่งที่เฮ็ดให้เฮา ในเมื่อมีสมาธิแล้วขั้นต่อไปก็คือ วิปัสสนาคือให้เกิดปัญญาซึ่งตอนก่อนอื่นให้มีสมาธิก็คือขั้นพื้นฐานเฮาเฮ็ดอยู่ประจำน้อยก็สร้างหลายก็สร้างคันบางคนเฮ็ดแล้ว นี่แหละเกิดความสงบ นัตติสันติปรังสุขังสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบบ่มีคันเฮาเฮ็ดอยู่ประจำ มันสิเกิดขึ้นได้แต่ว่าพยายามว่าอย่าหลับอืมตั้งตัวให้ตรงดำรงสติให้มั่น ปึ๊บให้ฮู้ทันบางทีสับประงกก็บ่ว่ากันแต่ว่าให้เฮาฮู้ตัว บ่แม่นตามไปซับแล้วก็ข้อตกไปก็ บ่บ่บ่ได้ก็คือมันเฮาบ่ทันลมบ่ทันเฮาขาดสติ อยากให้มีสติปึ๊บตัวให้ตรงเลยสำคัญว่า อ่า เรื่อง พิงอิหยังนี่ล่ะคันพิงแล้วมันสิหลับโลดล่ะคนเฮาบ่ว่าว่าบ่ได้ล่ะก็ได้พิงเสาพิงหยังกัน มันสิสบาย แต่คันเฮามีสติตั้งตัวให้ตรงปึ๊บ อืมน็อตเดียวนิดเดียวมันเฮามีสติปึ๊บมันสิฮู้เลยอืม เฮาเฮา ง่วงเหาเหงานอนเฮาก็สิฮู้ปึ๊บแต่ว่าเฮามีสติเฮาทัน อันนี้คือขั้นต้นของอานาปานสติ คุณยายของคุณตาทุกคนก็ฝึกประจำแล้วมันก็สิช่วยให้เฮา ได้มีสมาธิเอ่อสมาธิเบื้องต้นเสพสมาธิก็ให้ต่อไปก็ว่ากันง่ายๆให้มีความสงบจิตมีความสงบแล้วมันก็สิ โอ้ยบางคนหลงไปได้เลย หลงเลย นั่งนี่ งกมันบ่มีส่ำนี้เด้มันมีสิบหกขั้นพู้นนะ <laughs> เออเอานี่แค่สี่ขั้นแรกคันเฮาให้ชำนาญให้ชำนาญแล้วก็ แล้วสิฝากไว้อีกสี่แล้วก็มีโอกาสมากกว่าสิมาถามการบ้านอีกแต่ว่าจะอย่าอย่าเพิ่มลืม <laughs> มาถามเลยจะเพิ่มลืมเออให้สี่ขั้นนี่ให้ให้ให้ได้ละปุ๊บสี่ขั้นต่อไปก็คือ เวทนาอันนี้คือกายพิจารณากายอันเวทนาคือ ทำ ทำจิตให้ให้ปีติคือมันเอิบอิ่มใจล่ะสมมุติว่าเฮา อ่าให้กายระงับแล้วบัดนี้ออกมาบัดนี้มาให้จิตมันเอิบโอ้ยเย็นใจชื่นใจน่ะคือทำจิตให้เป็นปิติเออ หายใจเข้ากับปีติหายใจออกปีติเฮาสิอยู่โดนส่ำใดก็แล้วแต่เฮาเออหายใจเข้ามีความปีติเอิบอิ่มหายใจออกปีติ พอได้ปีติแล้วก็ขึ้นสุขสุขก็คือ เย็นนิ่งสงบเย็นนั่นน่ะคือให้สุขหายใจเข้าสุขหายใจออกก็รู้ว่าสุข มีความสบายมีความสงบมีความเย็นในใจสุขใจหายใจออกสุขหายใจออกคือคือ มีปีติก็เกิดสุขนั่นล่ะมันสิไล่กันมาตามขั้นตอนของมันเมื่อสุขแล้ว ทำจิตตสังขาร ทำจิตสังขาร เบิ่งจิตสังขารพิจารณาจิตสังขารคือเบิ่ง การปรุงแต่งของจิตนั่นล่ะเฮาคิดอีหยังเฮาก็ฮู้ทันเออจิตเป็นอกุศลก็ฮู้ความโกรธขึ้นมาก็ฮู้เออความโกรธหายก็ฮู้ความ บ่พอใจก็ฮู้ หายใจเข้าออกก็ฮู้ความ เวทนาเกิดขึ้นเออคืออันนี้คือเวทนาล่ะคือสุขก็มันก็ฮู้แล้วมันก็ได้สุขมาแล้วคือบ่พอใจ พอใจก็ฮู้หายใจเข้าออกก็พิจารณา ตามพิจารณา สังขารนั่นล่ะเออพิจารณาสังขาร จิตสังขารพิจารณาจิตสังขารพิจารณาเบิ่งปึ๊บโอ้ หายใจเข้า ฟุ้งซ่านก็ฮู้คือคิดไปทั่วคิดไปข้างนอกพุ่นล่ะบ่ได้ไปอยู่ในกายก็ฮู้ หายใจออกก็คิดไปบ่ ฮู้ในท่านท่านในนิวรณ์ล่ะหายใจเข้าง่วงก็ฮู้เบิ่งความง่วงมันหายใจออกง่วงก็ฮู้เออหายใจเข้า อึดอัดก็ฮู้หายใจออกบ่พอใจก็ฮู้ให้ฮู้ใจฮู้ทันแล้วปัจจุบันอันที่ แปด อ๋อสี่หกเจ็ดอันที่แปดคือทำจิตสังขารให้ระงับคือระงับความปรุงแต่งนั่นล่ะเออจิตเฮาคิดไป อันนี้ ก็คือเฮาเอา ยก พิจารณาขันธ์ห้าเป็นไตรลักษณ์ให้ชัดเจนว่า ขันธ์ห้านี่บ่เที่ยง รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี่บ่เที่ยง เฮาพิจารณาเห็นความบ่เที่ยงของขันธ์ห้า แล้วเฮาสิไปยึดอิหยังบ่มีหยังเป็นอัตตาเป็นเป็นอนัตตาซะบ่มีอัตตาบ่มีตน ละความยึดมั่นถือมั่น นี่บ่มีบ่บ่ปรุงแล้วบ่ปรุงแล้วนี่แหละก็คือ ขั้นนี้ก็สิเริ่มเขาแล้วจาก นั่นก็สิเข้าสู่ต่อไปอันนี้คือสี่ขั้นฝากไว้คือ ทำจิตให้ปิติ จากจากทำกายสังขารจากเฮ็ดกายให้ระงับแบบนั้นต่อไปว่าปิติปิติแล้วก็สุข สุขแล้วพิจารณากายสังขาร พิจารณาจิตสังขาร แล้วก็จิตทำจิตสังขารให้ระงับก็คืออันข้อที่แปด ให้ระงับก็คือพิจารณาขันธ์ห้าเป็นไตรลักษณ์ไตรลักษณ์คือความบ่เที่ยงเออบ่มีตัวตนว่ามันใช่ของเฮาที่จังของอาจารย์มหาภาคธรรมวัดนั่นล่ะ พิจารณาแล้วบ่ไปยึดมั่นถือมั่นมันสิเอาความคิดฮู้อันใดขึ้นมาก็ฮู้ทันบ่ไปยึดมั่นถือมั่นสักแต่ว่าเออ สักแต่ว่า เห็นสักแต่ว่าเห็น เป็นธรรมชาติธรรมดาอย่างนั้นแหละ เมื่อเป็นเช่นนั้นทุกข์ย่อมไม่มีที่ตั้งมีที่เป็นที่สิ้นสุดแห่งกองทุกข์ คาถาหายตัวของหลวงปู่ หูได้ยินสักแต่ว่าเสียงเป็นธรรมชาติธรรมดาอย่างนั้นแหละเมื่อเป็นเช่นนี้ทุกข์ย่อมไม่มีที่ตั้งที่อาศัยนั่นแหละเป็นที่สิ้นสุดแห่งทุกข์ละนี่คือคาถาหายตัวของหลวงปู่เฮาพิจารณา ตาหูจมูกได้กลิ่นสักแต่ว่ากลิ่นเป็นธรรมชาติธรรมดาอย่างนั้นแหละ เมื่อเป็นเช่นนั้นทุกข์ย่อมไม่มีที่ตั้งที่อาศัยนั่นแหละเป็นที่สิ้นสุด แห่งทุกข์ละตาหูจมูกลิ้นสักแต่ว่ารสกายสักแต่ว่าสัมผัสใจสักแต่ว่า ธรรมะธรรมารมณ์สักแต่ว่าธรรมารมณ์เฮาใครเฮาเข้าใจจังซั่นก็มันสิบ่ปรุงแต่งก็คือ อีกสี่ข้อต่อไปแต่ว่า เอาสี่ข้อเนี่ยชำนาญหายใจเข้ายาวท่านหายใจออกยาวเป็นหยังคือบอกง่ายๆบางคนก็ว่าง่าย คันสิว่าง่ายไงคันสิว่ายากก็อยากหายใจเข้ายาวก็ท่านอยู่บางทีแบบลืมไปคือบ่ทันลม ให้ให้ทันลม ให้รู้ลม แต่จะหลงลมจะหลงอารมณ์ก็จะหลงลมคือจะหลงอารมณ์หรือการปรุงแต่งอย่างเฮาเฮาจะหลงมันเอาให้มาทันลม นี่แหละให้มันเป็นสมาธิมาสมาธิแล้วก็ขึ้นพัฒนาขึ้นไปขั้นอีกสี่ขั้นอืมนี่ฝากการบ้านไว้สี่ขั้นสี่ขั้นนี้ถ้าเฮ็ดแล้ว สี่ขั้นต่อไปฝากไว้จิตสงบแล้วเฮ็ดอิหยังมันก็สิบ่นั่นนะ มันมีความสงบมีสมาธิแล้วเฮ็ดหยังก็สิบ่บ่หลงง่ายบ่ลืมง่ายเพราะว่าเรามีสติมีสมาธิแล้วเด้อืม มีจิตที่ตั้งมั่นจิตที่เป็นสมาธิคือจิตที่ตั้งมั่นอืม มีสมาธิจิตตั้งมั่นจิตบ่ซัดส่ายจิตบ่ไปนั่นแล้วมามาในสิ่งที่เจริญภาวนาเนี่ยภาวนาการพัฒนาจิตใจของเราเนี่ยคือเรื่องอานาปานสติสี่ขั้นอืม สุดท้ายนี้ขออ้างอิงเอาคุณพระศรีพระรัตนตรัยซึ่งมีคุณพระพุทธที่สูงล้ำคุณพระธรรมที่สูงส่ง คุณพระอริยสงฆ์ผู้ว่างร่วมผงเย็นจงเป็นเดชเป็นเดชะคารวะปัจจัยอุดหนุนอวยชัยท่านทั้งหลายจงมีแต่ความสุขความเจริญทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุ